ต้มปลาครับ ที่ไปเฮ็ด เหยื่อปลาไหลครับต้มปลาเฮ็ดเหยื่อปลาไหลครับผม แต่ว่าเหยื่อปลาไหลกับเหยื่อ ปลากดปลากระแยงใส่นำกันบ่ได้เลยครับ <laughs> เนื้อปลาไหลเขานะครับ ง่าพังครับผม นะครับตำให้ละเอียด นะครับมาเบิ่งกันผลงานกันครับวันนี้ครับผม นะครับปลากระแยง บ่ค่อยเข้ากันนะครับเบิ่งมาเบิ่งปลาไหลครับสูตรเด็ดครับเมื่อวานนี้ต้มเหยื่อปลาไหล ครับมาเบิ่งกันครับผม มีโอบางอย่างที่เบาเนี่ย ที่บ่มี ตรงนี้เลย โอ้ย มีบ่ อร่อยตัวนึงครับ โอ้ยบางนี้ครับ นะครับตัวนึงครับ โอ้บางนี้ต้องหนักครับ ต้องหนักครับบางนี้ครับ โอ้ย โอ้ย ครับ หน่อยตัวนึงครับ โอ้ยอย่างนี้บางหนักอย่างหนักเลยครับ ของแท้ครับบางนี้ครับ หนึ่ง สองโอ้ย แล้วแหละ ถังดำครับผมทำ ออกลาย เบิ่งกันครับ
เทใส่พี่แหมเทใส่ทางหลัง
ตัวนึงครับ เวลานี้ครับ เอ้ามีสองอันตัวนี้ โอ้นี่ จับเบิ้งจับเบิ้งอย่างหนักเลย ว่าจากโล
ขีดเดียว
มันหนักก็ขี้ดินนี่วะ
ขีดดินหลายกว่า
อ๋อ
ยังหุยได้ตัวนี้
สองตัวครับ ย่างหนักเลยครับบางนี้
แล้ว
ครับ เบิ่งผลงานหน่อยครับผม เงี้ยปลาต้มครับผม เงี้ยปลาต้มครับเลย หัวปลาต้มยังอยู่ครับเลยครับก้างปลาต้มครับ ก็ได้แกงครับผม นี่ครับ ของผลงานเช้านี้ครับเจ้าบังไง ประมาณ10กว่าบังครับ11 12บังครับ ถือว่า ผลงานโอเคครับ ครับ ปลาไหลครับปลากระแยงครับผม ครับ ฝาก กดติดตามครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับสูตรเงี้ยได้เด็ดครับเอาไปนำไปเฮ็ด ใส่ได้ผลดีครับผม ครับ